ค่ะ อันนี้เป็นขนมปังที่เราจะกินในวันนี้นะคะ ขนมปังเบเกอรี่ที่จิวชอบกินนะคะ วันนี้มาด้วยไส้หมูหยองเด้อ กินคู่กับกาแฟ หรือว่าโกโก้ก็อร่อยนะคะทุกคน อร่อยกลมกล่อมนะคะ โกโก้โบต้าพี บวกกับกาแฟของโบต้าพีนะคะทุกคน นี่โกโก้โบต้าพี บวกกับกาแฟของโบต้าพี บวกกับขนมปังแสนอร่อยนะคะทุกคน เข้ากันดีมากนะคะทุกคน จิวกินแบบนี้ทุกวันนะคะ ตอนเช้าจิวจะกินขนมปังกับกาแฟ หรือไม่ก็ขนมปังบวกกับกาแฟโกโก้ไปเลยนะคะทุกคน นี่เลยจ้า เคล็ดลับเพื่อสุขภาพของเรา ถามว่ากินขนมปังเยอะ ก็สำหรับจิว จิวกิน แล้วจิวก็กินกาแฟตัวนี้แทน กาแฟตัวนี้จะไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน กาแฟโกโก้เซตนี้จะไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันนะคะ ยังช่วยลดน้ำตาล ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอลในเลือดอีกด้วยนะจ๊ะทุกคน ใครอยากมีสุขภาพดี กาแฟเพื่อคนรักสุขภาพนะคะ มาจัดตามแม่ได้เลยนะจ๊ะ